เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova ในรายการ Analyze รายการที่จะมาวิเคราะห์ gameplay และหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอย่างละเอียด โอเค อย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะว่าการที่จะมี deck guide ได้มันก็ต้องมี Analyze มาโปะเนาะ ในวันนี้ครับเราจะมาเอา gameplay ของผมนะที่เล่นใน deck ของ Frost Chain หรือว่า deck guide ล่าสุดเนี่ยมาทำการวิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมกัน โดย gameplay ในวันนี้ครับบอกตามตรงว่าเป็น gameplay ที่ผมนั้นเล่นกับแฟนคลับของผมคนหนึ่งนะ แล้วก็เป็น Analyze Part แรกด้วยที่ผมนั้นเอา gameplay ที่ผมแพ้นะ ขอย้ำว่าแพ้นะครับมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมกัน คือเราก็ลองเปลี่ยน mood ไงว่าถ้าเกิดเรานั้นเอาแต่ gameplay ที่เราชนะมาเนี่ย deck ที่เรานั้นเอามาเสนอเนี่ยก็อาจจะเป็น deck ที่มันดูดีเกินไปเนาะ ดังนั้นวันนี้ขอลองเอา deck ที่มีจุดบอดนะครับ แล้วก็เป็น misplay ของผมเนี่ยเอามาทำการวิเคราะห์ให้แล้วกัน โดยในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึง เหตุผลที่การเล่นผมเนี่ยมันมี misplay เยอะ แล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรทำอย่างนั้นในตอนเล่นจริงๆนะ โอเคครับ ถ้างั้นถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะ ก็ไปรับชมกันเลยครับกับ Analyze Frost Chain ตัดภาพเข้าสู่ gameplay ครับผม อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นกับแฟนคลับนะ ก็ขอบคุณคุณ Aerith นะที่มาเล่นด้วยกัน ผมนะใช้ deck Frost Chain หรือว่า deck ของ Trace Anivia ส่วนอีกฝ่ายนั้น คิดว่าน่าจะเป็น Spooky Karma List ใหม่นะครับที่มีการเพิ่มตัวของ Maokai แล้วก็ตัวของ Trace เนี่ยเข้าไปด้วย อันนี้ไม่มั่นใจเรื่องข้อมูลนะต้องขออภัยด้วยจริงๆ ในมือแรกครับถือเป็นมือเปิดที่ค่อนข้างดี เนื่องจากผมนั้นมีตัว Helpless แล้วก็มีการ์ดอย่าง Grim Beyond ครับไว้คอยเล่นแถมตัว Trace ก็ยังขึ้นมาในการจั่วครั้งแรกด้วย ในตาแรกครับผมก็ลงตัวของ Helpless ไปเลยเนาะเพื่อเตรียมโจมตีในครั้งต่อไป การที่จั่วได้ใบที่2เป็นตัวของ Ruination ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าในตอนนี้นะมือของผมนั้นค่อนข้างจะมี unit ที่น้อยมากๆ ในรอบที่3ครับตัวการที่ผมจั่วได้ก็คือตัวของ Curse Keeper อีกฝ่ายลงตัว Shadow Assassin มา ผมก็ต้องรับ2 damage ได้ไปนะ เพราะว่าไม่สามารถกันได้เพราะอีกฝ่ายนั้นเป็นตัว Elusive นั่นเอง ต่อไปครับใน turn ที่ 4 นี้มี Undying ขึ้นมานะ แต่ว่าผมเลือกที่จะโจมตีเลย เพราะว่าคิดว่าอีกฝ่ายนั้นไม่น่าจะเอาตัวอะไรมาบล็อกอยู่แล้วนะ และตอนนี้ครับก็ต้องวางแผนแล้วว่าผมจะทำอะไรในเมื่ออีกฝ่ายนั้นมีตัวอย่าง Maokai มา ผมเลือกลง The Undying ครับเพื่อเตรียมที่จะทำการใช้ Grim Beyond เนี่ยในการจั่วการ์ดขึ้นมาใน turn หน้า ตัวของ Rekindler ขึ้นมาครับ อันนี้จะเป็นมือที่ค่อนข้างดีเนาะ อีกฝ่ายลงตัวของShadow Assassin มาอีกรอบครับ เป็น Elusive อีกแล้ว ค่อนข้างน่ากลัวมากๆ ผมนั้นจะใช้ตัวของ Grim Beyond ครับเพื่อหาตัวบล็อกมาเพิ่ม คือถ้าเกิดผมไม่ทำอย่างเงี้ยมีโอกาสที่เขานั้นจะใช้ตัวของ Maokai มาโจมตี แล้วผมก็ต้องรับอีกหนึ่ง damage ไปนะ ซึ่งผมก็ไม่อยากได้หรอก ผมใช้ Grim Beyond ครับใส่ตัวของ Curse Keeper เพื่อเรียกตัว CC ออกมาแถมยังได้จั่วการ์ดอีก 2 ใบ อีกฝ่ายลง Helpless มาครับ ตอนนี้ฝ่ายมี unit ที่ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ใช้ตัวของ Sapling ครับในการลากตัว CC ไป อันนี้ถือว่าไม่ค่อยเหนือความคาดหมายเท่าไหร่ ผมเลือกที่จะใช้การ์ดอย่างBlack Spear ครับในการฆ่าตัวของ Shadow Assassin คือจริงๆผมนั้นคิดจะฆ่าตัวของ Maokai ในตอนแรกแหละ แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดเก็บตัวของ Shadow Assassin ที่ไป Elusive เนี่ย ไม่นานเกินมีโอกาสที่ผมนั้นจะ ตายได้ในช่วงต้นเกมนะ ผมเลยเลือกที่จะทำอย่างนี้ครับ แต่ว่าผลที่ได้คือผมก็ใช้ตัวของ Wild Feast ไปใส่ตัวของ Helpless แหละ ตัวอีกฝ่ายนั้นก็ใช้ตัวของ Grim Beyond ครับในการฆ่าตัว Helpless ทำให้ผมไม่ได้รับผล heal แล้วก็ตัวของแมงมุมผมเนี่ยก็ไม่ได้โผล่มาด้วย สถานการณ์บอร์ดตอนนี้คือบอร์ดเท่ากันครับ ตัวอีกฝ่ายนั้นมีการ์ดในมือเยอะมากเลย ถ้าเกิดมองกันจริงๆแล้วในสถานการณ์นี้คือผมเสียเปรียบมากๆนะ ผมรีบทำการ tempo ครับโดยการลงตัวของ Thresh ลงมา คือคิดว่าจะลากตัวของ Shadow Assassin เนี่ยมาตีแหละ เพื่ออีกฝ่ายครับก็ใช้การ์ดอย่าง Vengeance ครับในการฆ่า Thresh เลย ตอนนี้นี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมนั้นต้องกลัวอะไรนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีการ์ดอย่าง Rekindle อยู่ ใน turn นี้ครับผมเลือกที่จะโจมตีหมดเลย ซึ่งแน่นอนแล้วว่าเขาก็ต้องการ 4 damage นั้นค่อนข้างหนักครับทำให้ผมนั้นได้แค่ตัวของ Undying เนี่ยที่โจมตีเข้าเพียงแค่ตัวเดียว ในรอบที่ 7 นี้ครับเป็นรอบโจมตีของอีกฝ่าย เขาลง Curse Keeper มา แล้วก็ด้วยผลของ Maokai ครับทำให้ Sapling นั้นขึ้นมาในสนาม ผมจึงเลือกใช้ Rekindle เลยครับ เพราะว่ามีโอกาสที่อีกฝ่ายนั้นจะเลือกโจมตีทั้งหมด แล้วผมก็อาจจะมีโอกาสที่ unit หลายๆตัวเนี่ยตายทำให้ Thresh ผมนั้น level up เร็วขึ้น แต่สิ่งที่ผมเหนือความคาดหมายคือฝ่ายก็เองก็มี Thresh ครับ เขาจึงลากตัวของ Spiraling ตัวน้อยผมเนี่ยไปทำการฆ่านั่นเอง อีกทาง Sapling นี่ก็ยังคงมาคอยป่วนครับ โดยการลาก Thresh ของผมไป เพื่อให้ตัวของ Thresh ผมเนี่ยมีเลือดที่น้อยลง แล้วก็จะได้บังคับให้ผมนั้นไม่ต้องกัน เพียงแต่ว่าผมรู้ครับว่าอีกฝ่ายนั้นมีการ์ดที่น่าจะฆ่าเพื่อนแหละทำให้ผมนั้นเลือกจะใช้ตัวของ Rekindle เนี่ยในการฆ่า Curse Keeper ไปเลย อาจจะเป็นวิธีที่หลายๆคนคิดนะ แต่ว่าในจังหวะนั้นครับผมคิดว่ามีโอกาสที่ฝ่ายนั้นจะใช้ การ์ดอย่าง Grim Beyond หรือว่าตัวของที่ฆ่าเพื่อนแล้วก็ชุบเนี่ยในการทำให้อีกฝ่ายนั้นมีบอร์ดที่หนักกว่าเดิม ผมจะเลือกใช้วิธีนั้นไปนะ ต่อไปครับผมเลือกจะลาก Maokai มาตีเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นcommon sense อยู่แล้วที่ผมนั้นไม่อยากให้ Maokai นั้น level up เพียงแต่ในตอนนี้ครับกำลังคิดอยู่ว่าจะเรียงออเดอร์ยังไงดี ผมควรจะเรียงออเดอร์อย่างนี้นะ ไม่งั้นอีกฝ่ายนั้นมีโอกาสที่อีกฝ่ายจะใช้ตัวอื่นนั้นมาป้องกันจน มีความสามารถจนความสามารถของ Thresh เนี่ยทำให้เขานั้น level up ได้ แต่สิ่งที่เขาใช้ครับก็คือใช้ตัวของ Recall ทำการยกไอ้ Thresh ผมเนี่ยขึ้นมือ ผมก็ปล่อยไปนะ อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่ง misplay คือความจริงแล้วผมควรจะทำการฆ่าตัวของ Maokai ครับด้วยตัวGrab of the Lightning แล้วก็ตัวของ Wild Feast แต่ผมนั้นไม่ได้จะทำอย่างนั้นด้วยความโลภนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง misplay ครับ ผมใช้ตัว ทำการฆ่าและชุบนะ เพื่อทำการฆ่าตัวของ The Undying แต่สิ่งที่ผมไม่ได้สังเกตก็คือ Trace อีกฝ่ายนั้น level up แล้วครับ อันนี้คือความผิดพลาดอันใหญ่หลวงนะ คือจริงๆแล้วเราก็ควรจะเช็คอีกฝ่ายแหละว่า ถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นมี Trace เนี่ยเราก็ควรดูว่าอีกฝ่ายนั้นเก็บดวงวิญญาณได้กี่ดวงแล้วนะ ซึ่งอันนี้คือ misplay ที่เป็น misplay มากๆครับ และการ misplay เนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมนั้นต้องพ่ายแพ้ในเกมนี้แหละนะ บอร์ดเราค่อนข้างตัวใหญ่ก็จริงครับ แต่ว่าอีกฝ่ายก็เลือกที่จะใช้ Trace ในการโจมตีเลย เพราะว่าอีกฝ่ายรู้ครับว่า The Undying นั้นมีความสามารถในการคานบล็อกนะ คือไม่สามารถป้องกันได้เอง อีกทั้งตัวของ Trace เนี่ยก็ยังลากไอ้คาม่ามาอีก ผมจึงเลือกใช้ Grab Off ครับในการฆ่าตัวของคาม่ามาเลย และถึงแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายนั้นเป็น deck คาม่าที่ค่อนข้างน่ากลัวเรื่องการใช้ spell แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นก็ไม่ยอมใช้อะไรมาขัดนะทำให้คาม่านั้นเสียชีวิตไป ทฤษฎีในหัวผมตอนนี้มีหลายอย่างมาก ไม่ว่าอีกฝ่ายนั้นอาจจะมี Rekindler แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นอาจจะมีตัวอย่าง Mist Call ซึ่งมันก็ถูกครับ Rekindler นั้นถูกไล่ออกมาไม่ใช่ถูก summon ลงมาทำให้ตัวของคาม่านั้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ไม่มีอะไรให้ไปฆ่าตัวของคาม่าแล้วแหละ อีกทั้งใน turn หน้าคาม่าเองก็ level up แล้ว สถานการณ์นี้ครับคือไม่ดีอย่างมากนะ อีกฝ่ายมี Trace ที่ level up เมาคายเองก็ใกล้จะ level up แถมตัวของคาม่าเองก็ Enlight แล้วด้วย ด้วยความ misplay มากๆครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์อีกฝ่ายนั้นได้เปรียบผมสุดๆเลย ใน turn นี้ครับจริงๆผมอยากจะลงตัวของ เอนิเวียนะ แต่ว่าผมนั้นมีความคิดว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นมีการ์ดอย่าง Vengeance แล้วก็มีการ์ดที่ไปคอยฆ่าเอนิเวียเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียกับผม ผมเลยไม่ได้จะลงตัวของเอนิเวีย คือใน play นี้ครับเป็น play ที่ผมนั้นมีความกลัวมากๆ มีความรู้สึกเสี่ยงมากๆนะทำให้ผมนั้นเกิดการพลาดอะไรเงี้ยแหละ Trace ผมก็ยังเก็บดวงวิญญาณได้ไม่ครบครับ คือตอนนี้นี่เป็นสถานการณ์ที่แย่มากๆเลย อีกฝ่ายก็ยังใช้ Wild Feast ครับด้วยความสามารถของคาม่าด้วยแหละทำให้ตัวของเทรสผมเนี่ยตายไป และอีกฝ่ายก็ได้ Spiderling อีก 2 ตัว ถือเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงที่ปล่อยให้คาม่านั้น ยังอยู่ในสนามนะ ความจริงแล้วก็อยากจะใช้การ์ดที่สามารถฆ่าคาม่าได้แหละ แต่ว่ามีความโลภครับว่าอยากใช้ Donation แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นก็มีตัวของ Deny ในการป้องกัน Deny ไม่พอครับ ยังคิดจะจั่วอีกครับ โดยการฆ่าตรง Curse Keeper แล้วก็จั่วการ์ด2ใบนั่นเอง ถ้านับกันจริงๆแล้วยังมีหลายทางมากครับที่ผมนั้นสามารถใช้ได้นอกจาก Donation คือตอนนั้นก็แบบมีความเสี่ยงแหละ เพราะว่าอีกฝ่ายนั้นมีการ์ดแบบในมือเยอะมากไง คือถ้าเกิดผมใช้ Donation ไปแล้วก็ Donation ส่งผลเนี่ยมันคือกำไรของผมเนาะ แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นก็เก็บ Deny ไว้ครับ แน่นอนว่ามันก็เป็น common sense อยู่แล้วที่ควรจะเก็บ Deny ไว้เพื่อเจอกับ spell หนักๆกันนะ ตอนนี้ครับบอร์ดอีกฝ่ายนี่คือแบบหนักมากๆครับบอร์ดผมนี่คือตัวกระจ้อยเลย ตัวเล็กมากครับ คือจริงๆแล้วใน turn นี้ผมควรจะรีบลงหรือว่ารีบพยายามให้ผมนั้นรอดให้เยอะที่สุดนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมปล่อยครับ เขาใช้ทุกตัวโจมตี และผมก็ จำเป็นต้องใช้ตัวของเฮฟเลตเนี่ยในการป้องกัน รีเคนเดอร์ถึงตายครับ แต่ว่ายังไงก็มาคายก็ใกล้จะ level up แล้ว ถ้าเกิดอีกไม่นานเนี่ยผมว่ามาคาย level up แน่ การเก็บตัวของเอเรียไว้เนี่ยเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์แชมเปี้ยนเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี นี่คือสิ่งที่ผมคิดในตอนนั้นนะ เห็นแต่ว่าอีกฝ่ายกันก็ลงตัวแชมเปี้ยนจริงๆครับมาคาย level up แล้ว บอกตามตรงว่าตั้งแต่ misplay ที่ไม่ยอมฆ่าตัวของเทรสแล้วก็ไม่ยอมฆ่าตัวของมาคายเนี่ยทำให้รูปเกมเนี่ยมันเริ่ม drop ลงเรื่อยๆนะ ในตอนนี้ครับคือจุดที่สมควรใช้ตัวของ Donation แล้วและหวังว่าอีกฝ่ายนั้นจะไม่มีตัวของ Deny และก็จริงๆด้วยครับ เขานั้นไม่มีการ์ดมาป้องกัน Donation แต่นั้นก็มีหลายทฤษฎีที่ผมนั้นคิดได้ในตอนนั้นนะ ว่าเขาจะมี Rekindler และก็ใช่ หรืออาจจะมีเมาคายใบหรือว่าอาจจะมีตัวของคาม่าเนี่ยบนมืออยู่แล้ว ซึ่งอันนี้เองครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้ทุกคนระวังไว้นะ เวลาที่อีกฝ่ายนั้นเลือกที่จะปล่อยอะไรไปเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งดีใจว่าเรานั้นทำสำเร็จครับ เพราะว่าอีกฝ่ายนั้นมีโอกาสที่จะมีแผนแก้ทางของเราหรือว่าอาจจะมีแผนที่สูงกว่าเรานะก็ต้องระวังกันด้วย และก็นั่นแหละครับเมาคายตัวที่2ลงมาอีกแล้ว ผมก็ไม่มีทางเลือกนะนอกจากจะใช้ทุกตัวนั้นโจมตี คือผมต้องพยายามเคลียร์ฝ่ายให้ได้แหละ แต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าผมนั้นพยายามจะทำอะไร เขาจึงเลือกที่จะเก็บตัวของคาม่าไว้ครับ มีโอกาสที่ผมนั้นจะสามารถฆ่าตัวคาม่าได้ โอเค ทุกตัวโจมตีครับ ก็เป็นผลสำเร็จนะ Rekindler มากัน The Undying ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดตัวเดียว damage ตอนนี้สำหรับเขาถือว่าจิบจอยมากครับ เพราะว่าการ์ดใน deck ผมเนี่ยก็เริ่มเหลือน้อยจากความสามารถของมาคายแล้ว แถมการ์ดส่วนใหญ่ที่ผมจั่วได้ก็ดันเป็นการ์ดจั่วทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอวารซันซันทรีเองนี่ก็เป็น unit ที่เมื่อตายแล้วก็ต้องจั่วการ์ดแล้วนะ ผมพยายาม heal เลือดตัวเองครับ แล้วก็พยายามปั๊มบอร์ดตัวเองด้วยในการใช้ตัวของ Wild Feast เนี่ยในการฆ่า The Undying นอกจากว่าจะใช้เป็นการเพิ่มตัวบล็อกแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ตัวของ The Undying เนี่ยสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นอีก แสงสว่างนั้นเริ่มริบหรี่แล้วครับ เพราะว่าเขานั้นก็ยังใช้การ์ดที่เพิ่ม spell ไว้บนมือ แถมเมื่อ end line แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนจาก spell 1ใบเนี่ยกลายเป็น2ใบอีก ตอนนี้สิ่งที่ผมทำนั้นไม่ใช่การกด concede แน่นอนครับ เพราะว่าผมนั้นคิดเสมอว่าถ้าเกิดเรานั้นยังไม่แพ้แบบ 100%เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ ถึงแม้ว่าแอนดิเวียผมจะตายด้วย Grab Orb 2ใบนะ หรือแม้แต่การโดนตัวของ Sapling เนี่ยลาก คือผมนั้นไม่อยากให้แอนดิเวียตายครับแอนดิเวียนี่คืออีกหนึ่ง key หลักที่ผมนั้นจะสามารถชนะได้ Grab Orb จึงถูกใช้ให้กับตัวของ Sapling ไป แต่มีหรือที่เขานั้นจะยอมครับ Withering Wail 2ใบ เรียกว่าใบเดียวดีกว่านะ แล้วก็double ความสามารถของคาม่าเข้าไป ทำให้แอนดิเวียผมนั้นเสียชีวิต แล้วก็ตัวของเขานั้นก็ได้เลือดมาจนกลายเป็น 18 นะ คือตอนนี้บอกเลยว่าทางออกของผมนั้นมีน้อยมากๆครับ ผมต้องพยายามทำการปั๊มบอร์ดเนี่ยให้ผมนั้นสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้ แต่การที่เขานั้นมีการฮิลมาซะเยอะแล้วเนี่ยทำให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป คือต้องบอกตามตรงว่าตอนที่เล่นเกมนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอาจจะแพ้แล้วแหละ แต่ว่าก็อยากจะมาวัดดวงกับการ์ดใบสุดท้ายที่ผมจะจั่วได้นะ คือมันก็มีโอกาสเลยที่ผมนั้นจะสามารถเอาชนะได้ คือตอนนี้นี่การตัดสินใจของผมนี่คือช้าไปแล้วครับ กับการฆ่าตัวของคาม่าในตอนนี้ อยากจะบอกว่าคาม่านั้นก็เป็นอีกหนึ่ง key หลักของ deck นี้นะ ถ้าเกิดเรานั้นรีบฆ่าไปตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย อาจจะเป็นรูปเกมอื่นนะที่ทำให้ผมนั้นไม่ต้องลำบากมาขนาดนี้ก็ได้ คือตอนนี้เลือดมันก็เลือดของเขานั้นก็เยอะเกินกว่าที่ผมนั้นจะสามารถชนะได้แล้วครับ การ์ดของผมนี่ก็หมดแล้ว ดังนั้นแล้วเกมนี้ก็จบไปนะครับ และก็มาถึงจุดนี้ครับ ผมว่าหลายๆคนสงสัยแน่นอนว่าทำไมถึงไม่มีฉากที่ผมขึ้น defeat นะ คือตอนนั้นที่อัดครับ พอดีว่าตอนนั้นตัวไดรฟ์ของผมเนี่ยที่เป็นตัวเก็บวิดีโอเนี่ยมันใกล้จะเต็มนะทำให้ไอโปรแกรมถ่ายเนี่ยมันตัดคลิปไปทำให้ผมนั้นก็ไม่ได้แสดงความพ่ายแพ้ของผมอย่างเต็มที่ให้กับท่านผู้ชมนะ เพียงแต่ว่าก็อยากให้รู้ไว้แหละว่าผมนั้นก็แพ้จริงๆนะในเกมนั้น แล้วก็ที่อยากจะพูดอีกก็คือเรื่องของ misplay ต่างๆที่ขึ้นเนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนครับว่าในตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างมีความคิดหลายความคิดในหัวผมนะทำให้ผมเลือกที่จะเล่น play อย่างนั้นเอง เรื่องของ misplay เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้แหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการเล่นกับแฟนคลับด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ทำกัน คือแม้ว่าเราจะเล่นกับใครเนี่ยเราก็ไม่ควรจะทำการเล่นแบบ troll หรือว่าเล่นแบบโยนกันขนาดนั้นนะ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณคุณ Aerith ด้วยครับที่มาเล่นเกมนี้ด้วยกัน แล้วก็ให้ได้ analyze ให้ผมได้วิเคราะห์อะไรเยอะแยะเลยนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to play ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ